สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่มเติมกันนะครับจากคลิปเมื่อเช้านี้นะฮะ โอเคครับก็มาเริ่มกันดีกว่านะครับยังคงเป็นข่าววนเวียนอยู่กับเจ้าหนูแองเคิลโกเมสนะครับมิดฟิลด์วัย 19 ปีของทีมเรานะครับซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นผมได้มีการเคาะเรื่องนี้ไปแล้วนะครับว่าสัญญามันไม่คืบหน้านะครับ แล้วก็อนาคตแบบไม่แน่ไม่นอนอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งมิลเลอร์นะครับมิลเลอร์แล้วก็เดลี่เมลเนี่ยได้เคาะมาอีกรอบหนึ่งนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ณตอนนี้นะฮะ มิลเลอร์บอกว่า จริงๆแล้วนักเตะเนี่ย ที่มีการบอกปัดสัญญาฉบับใหม่เนี่ย ที่มีรายรับหรือว่าค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 20,000 จนถึง 30,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยนะครับเพราะว่า อีกเหตุผลหนึ่งนะก็คือในเรื่องของการการันตีโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนะครับหรือว่าหาพื้นที่ในทีมชุดใหญ่อะนะครับมันแทบจะไม่ค่อยมีอะนะฮะสิ่งที่นักเตะต้องการก็คือต้องการมีพื้นที่อยู่บ้างนะครับหรือว่าได้รับโอกาสอยู่บ้างแต่สิ่งนั้นเนี่ยแมนยูให้ไม่ได้ นะครับก็ต้องเข้าใจในทิศทางของสโมสรด้วยว่า นักเตะในทีมในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันก็มีเยอะนะครับแถมทั้งในช่วงฤดูกาลหน้าผมก็บอกไว้แล้วว่า แมนยูก็มีนโยบายการซื้อนักเตะในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับประมาณสัก 1-2 รายอย่างที่เราได้เห็นข่าวกันอย่าง แจ็คกิลลิสหรือว่าเจดอนซานโชประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่เขายกกันเข้ามาที่ล่าสุดเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับทาง chelsea เนี่ยเขาบอกว่า เอเย่นของแองเคิลโกเมสเนี่ยอย่างปีนีซาฮาวีเนี่ยคือเป็นคนสนิทกับทางผู้บริหารระดับสูงของทาง chelsea ด้วยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันลงรอยกันทั้งเอเย่นแล้วก็บอร์ดระดับสูงทาง chelsea มันก็เลยทำให้ มีความเป็นไปได้ที่แองเคิลโกเมสจะย้ายไป chelsea ในช่วงฤดูกาลหน้าแบบไร้ค่าตัว นะครับแล้วก็ ดาวรุ่งรายนี้นะครับก็อยู่ในช่วงวัยใกล้เคียงกับพวกเมสันเมาส์โทโมรี่นะครับลิสเจมหรือว่าเทมี่อับราฮัมด้วยนะครับนะก็นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจที่มีการเล่นข่าวกันออกมา ในเรื่องของแองเคิลโกเมสนะครับอีกหนึ่งทีมนะฮะที่จ้องดูสถานการณ์อยู่นะครับ ก็คืออาร์เซนอลนะครับที่กำลังให้ความสนใจเช่นเดียวกันด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่ามี Daily Mail เล่นข่าวกันเข้ามาด้วยเนี่ย Daily Mail บอกว่า อนาคตของเอนเคิลโกเมสเนี่ยจะชัดเจนนะครับ ว่าจะอยู่หรือจะไปในช่วงสัปดาห์หน้านะครับนะเพราะว่าช่วงสัปดาห์นี้มีการพูดคุยไปแล้ว1รอบแต่ว่าสัญญาฉบับใหม่นะครับก็ยังไม่คืบหน้าหรือว่าก่อนหน้านั้นก็ มีการพูดคุยมาอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ลงตัวนะครับแต่ในสัปดาห์หน้าคือจะตัดสินเลยว่านักเตะจะอยู่ต่อไปหรือเปล่านะครับจะได้รับสัญญาฉบับใหม่ต่อไปหรือเปล่านะครับ นะก็รอดูกันในช่วงสัปดาห์หน้าซึ่งนอกจาก2ทีมจากลีกอังกฤษแล้วยังมีบาร์เซโลนายังมีดอร์ทมุนด์ยังมีอินเตอร์มิลานนะครับนะที่ให้ความสนใจด้วยนะครับหลายทีมเยอะมากนะครับนะมีแต่ทีมดังทั้งนั้นเลยนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของดิมิทาเบอร์บาตอฟนะครับ นะก็เป็นอดีตกองหน้าของ Manchester United เราเนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับดีลของเจดอนซานโชนะครับ ซึ่งเบอร์บาตอฟมองว่าคือในความรู้สึกของเบอร์บาตอฟเนี่ยเขาคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมที่ เจดอนซานโชเนี่ยจะย้ายมาร่วมทีม Manchester United นะฮะ ซึ่งสิ่งนี้เบอร์บาตอฟบอกว่าเขาเคยพูดมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับว่า คือแมนยูเนี่ยมีทั้งมาร์กซิยาลมีทั้งแรดฟอร์ดมีทั้งเดนเนียลเจมส์อยู่แล้วดังนั้นการย้ายมาเนี่ยมันก็เป็นการบ่งบอกที่ชัดเจนว่ามาถึงคุณมีตัวจริงอยู่แล้วมันอาจจะเป็นการ rotation ก็ได้นะครับซึ่งการ rotation ในวงการฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่เราก็คิดอีกมุมหนึ่งได้ว่าเจดอนซานโชมาในราคาที่สูงเพราะฉะนั้นมันสามารถการันตีตัวจริงได้นะครับแต่มันก็อดคิดไม่ได้ใช่ไหมครับว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ บางทีเจดอนซานโชอาจจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามแบบต่อเนื่องก็ได้เพราะว่าเขามีตัวจริงอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเอาที่เหมาะสมที่สุดในมุมมองของเบอร์บาตอฟก็คือว่า มันยังไม่ถึงเวลาแล้วก็เจดอนซานโชควรที่จะเลือกทีมที่สามารถลงเล่นแบบ สม่ำเสมอได้นะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงวัยที่กำลังพัฒนาขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ การย้ายมาในทีมรูปแบบแบบนี้ที่ไม่สามารถการันตีได้มันอาจจะเป็นการหยุดพัฒนานั่นเองนะครับในตัวของเขานะครับ ที่สำคัญคือเจดอนซานโชควรที่จะอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปอีกสักปีน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ นี่คือมุมมองของดิมิทาเบอร์บาตอฟนะที่ได้พูดถึงดีลของเจดอนซานโชว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะย้ายมา Manchester United นะฮะก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเอาเรื่องราวของพอลสโคนะครับก็ได้มา ย้อนความหลังกันหน่อยนะครับว่าแมนยูเนี่ยเคยพลาดการซื้อตัว4แข้งดังนะครับที่มีการเลือกย้ายไปทีมอื่นๆนะครับซึ่ง4แข้งดังที่พอลสโคหมายถึงมีใครบ้างนะครับที่แมนยูเคยผิดพลาดเนี่ยซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มี แฮร์รี่คีวิลนะครับแฮร์รี่คีวิลเนี่ยก็เป็นตอนนั้นเนี่ยเป็นนักเตะของทาง Liverpool นะครับนะคือหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เลือกย้ายไป Liverpool แล้วกันนะครับนะแล้วก็แมนยูก็พลาดกันไปนะครับส่วนอีกหนึ่งรายเนี่ยนะครับก็เป็นเดเบนดัฟนะฮะคือหนึ่งในนักเตะรายนั้นเช่นเดียวกันนะครับนะ1ใน4นะครับที่เขาให้สัมภาษณ์มานะครับแล้วก็รวมถึงอายอนร็อบเบน ก็มีการย้ายไป chelsea ด้วยนะครับก็บอกปัดแมนยูนั่นแหละนะครับแต่ว่าพอสโคบอกว่ารายที่น่าเสียดายที่สุดนะครับแล้วก็ดูจะโดดเด่นที่สุดก็คือโรนัลดินโญ่นะครับ คือพอสโคบอกว่าเขาจำได้ครับว่า ตอนนั้นเนี่ยนะครับคือ ป๋าเนี่ยนะครับหรือว่าผู้จัดการทีมเนี่ยเดินเข้ามาบอกนะครับว่าเนี่ยเรากำลังได้ โรนัลดินโญ่แล้วนะครับเพราะว่าสโมสรเนี่ยมีการมอบเสื้อให้กับนักเตะรายนี้แล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายโรนัลดินโญ่ มีการเปลี่ยนใจนะครับแล้วก็เลือกที่จะไปเซ็นสัญญากับบาร์เซโลน่าซะงั้นนะครับนะก็เป็นดีลที่ผิดพลาดกันไปในตอนนั้นนะครับนะโอเคนี่คือสิ่งที่โพสโคให้สัมภาษณ์มานะครับก็ เป็น4ดีลที่เสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับในมุมมองของโพสโคนะ แล้วก็ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจครับอันนี้ผมไปหยิบยกมาจาก MEN นะครับเป็น5ดีลที่ผิดพลาดนะครับหลังจากที่ ป๋าวางมือไปนะครับนับก็ยุคเดวิดมอยหรือฟานกาวนะครับโชเซ่มินโยแล้วกันแล้วก็อาจจะนับในส่วนของโอเลกุนาโซชาด้วยแต่ว่าโซชาเนี่ยก็ยังไม่เห็นดีลผิดพลาดนะ ส่วนใหญ่จะเป็น3ยุคหลังนะครับ3ยุคหลังก่อนหน้านั้นนะฮะก็ รายแรกครับเป็นเฮนริก มคิทยานนะครับตอนอยู่กับดอร์ทมุนด์เนี่ยผลงานดีนะครับแล้วก็ มีส่วนช่วยทีมให้ทีมเนี่ยพัฒนาขึ้นไปแบบเรื่อยๆแล้วก็ทำผลงานได้ดีแบบเรื่อยๆด้วยนะครับคือถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยมีผลงานที่ดี ก่อนที่ย้ายมาแมนยูนะครับแล้วก็ เจ้าตัวเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการแอสซิสต์ด้วย นะครับนะเป็นนักเตะที่แอสซิสต์ได้เยอะนะครับสร้างสรรค์เกมได้เยอะนะครับ ช่วงแรกๆย้ายมาก็ถือว่าปรับตัวได้ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็มีช่วงดี ถึงขีดสุดเลยอะแบบช่วยทีมแมนยูได้ดีมากนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนกับมีอาการแกว่งนะครับปรับตัวไม่ค่อยได้แล้วก็เหมือนกับฟอร์มมันหายไปแบบดื้อๆเลยนะครับอาจจะมีปัญหานอกสนามด้วยในช่วงนั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้น ฟอร์มแบบว่ากูไม่กลับแล้วอะนะครับก็คือให้โอกาสแล้วแต่แบบ ฟอร์มมันไม่เหมือนเดิมนะครับผลสุดท้ายก็มีการสลับดีลกับทางซานเชสไปนะครับก็ถือว่าเป็น1ดีลที่ผิดพลาดกันไปนะครับ ส่วนดีลที่2ก็เป็นเมมฟิสเดปายนะครับเมมฟิสเดปายเนี่ยก็ ตอนที่ก่อนที่ย้ายมาแมนยูเนี่ยนะครับเดปายเนี่ยนะฮะก็โอ้โหเล่นให้กับ PSV ผลงานดีมากครับนะเป็นดาวซันโบด้วยแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ด้วยนะครับแต่ผลสุดท้ายเนี่ยย้ายมาในยุคของหลุยส์ฟานกาลเนี่ยนะครับโอ้โหตอนแรกก็คาดหวังว่าเฮ้ยแม่งของจริง นะครับแล้วก็อยู่ในมือของคนชาติเดียวกันด้วยอย่างหลุยส์ฟานกาลเนี่ยนะครับมันน่าจะปลุกปั้นได้แบบง่ายๆ นะครับแล้วก็ สวมเสื้อหมายเลข7ด้วย เบอร์แบบซูเปอร์สตาร์เลยของแมนยูนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไปไม่รอด แล้วก็ได้รับโอกาสเยอะนะแต่ว่ามันปรับตัวไม่ได้นะครับนะแล้วก็สุดท้ายก็ ย้ายออกไปในยุคของโชเซ่มูรินโญ่นะครับไปอยู่กับลียงก็ผลงานดีละนะฮะ ส่วนรายที่3ก็เป็นซานเชสนะครับ ซานเชสเนี่ยนะฮะตอนย้ายมาสลับดีลกับมาคริยานนะครับก็โดนคาดหวังเหมือนกันนะครับแล้วก็แบกค่าเหนื่อยสูงมากนะครับราวๆ 400,000 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับสุดท้ายก็อย่างที่เราได้เห็นกันเขามีความทุ่มเทนะครับ นะเกินร้อยจริงๆในเรื่องของการฝึกซ้อมในเรื่องของการเวลาลงสนามทุ่มเทมากแต่ว่ามันก็ไม่มากพอนะครับก็คือไม่มากพอหมายถึงว่า ทุ่มเทแล้วแต่ว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยมันยังแบบคือยังไม่โอเคนะครับนะมันก็ไม่เกิดอะไรนะครับมันก็ไม่สามารถมัดใจทั้งโค้ชแล้วก็แฟนบอลได้สุดท้ายก็ต้องปล่อยแบบยืมตัวกันไปแล้วก็ถือว่าตอนนี้ซานเชสจัดอยู่ในดีลที่ผิดพลาดไปแล้วนะครับนะ แล้วก็รายที่4เป็นดอดาเมลฟาเกานะครับฟันเกาเนี่ยนะครับย้ายมาแมนยูด้วยความหวังแบบสูงมากนะครับ เอามาเติมในพื้นที่กองหน้านะครับแล้วก็โอ้โหตอนนั้นเนี่ยโดนโปรโมทไปเยอะมากนะฮะ ก็พี่แกได้รับฉายาว่าเอลตริเก้นะครับเป็นเสือร้ายอะไรประมาณนั้นนะครับ ยืมตัวมา1ฤดูกาลนะครับพ่วงกับออปชั่นซื้อขาด14ล้านปอนด์ได้นะครับ ย้ายมาพร้อมกับเอ็นเคลเดมาเรียนั่นแหละนะครับแต่ว่า เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บหนักมานะครับแล้วก็มาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นลีกที่เข้าหนักเข้าแรงเข้าเร็วนะครับแล้วก็แน่นอนครับพอเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาก็ ยังแหยงนะครับเวลาได้บอลก็ยังแหยงบ้างจับบอลลั่นบ้างหรือว่าเข้าปะทะก็ล้มง่ายบ้างคือปรับตัวไม่ค่อยได้นะครับสุดท้ายก็ไปไม่รอด นะครับแล้วก็ลงสนามไปทั้งหมด28เกมได้รวมกันทุกรายการกดไปเพียงแค่4ประตูนะครับก็ถือว่าเป็นเดียวที่ล้มเหลวกันไปในตอนนั้นนะครับ รายสุดท้ายครับเป็นอังเคิลเดมาเรียนะครับก็เป็นเบอร์7อีกหนึ่งคนที่ซื้อมาแล้วก็พร้อมกับความหวัง ช่วงต้นฤดูกาลทำได้ดีมากครับนะทำได้ดีแบบสุดๆไปเลยนะฮะคือแบกทีมได้นะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ย คือมันมีเรื่องของการปรับตัวอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็นอกสนามเนี่ยเรื่องของนอกสนามก็ไม่ค่อยโอเค อย่างที่ภรรยาของดิมาเรียเนี่ยได้ออกมาสัมภาษณ์ใช่ไหมครับว่าเขาไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับบรรยากาศในเมืองแมนเชสเตอร์หรือว่าอังกฤษเลยอะไรประมาณนั้นครับสุดท้ายก็อาจจะเป็นในเรื่องของการถูกปล้นนะครับที่โจรขึ้นบ้านด้วยแหละนะครับก็เลยทำให้หลายๆอย่างมันสะสมกันพอจบฤดูกาลดิมาเรียก็ไม่ได้มารายงานตัวกับทางสโมสรแล้วก็ผลสุดท้ายเนี่ยทางนักเตะก็บีบให้สโมสรเนี่ยปล่อยตัวของเขาไปนะครับไปอยู่กับทางเปแอสเชในเวลาต่อมานะครับเป็นที่เรียบร้อยนี่คือ5เดียวที่ผิดพลาดนะครับหลังจากที่ป๋าวางมือไปนะครับก็ส่วนใหญ่มันก็อยู่ในยุคของหลุยส์ฟาเกานะครับแล้วก็โชเซ่มินโยอะไรประมาณนั้นนะครับนะโอเคนะครับ ปิดท้ายกันครับเรื่องราวของแรงกิกนะครับแรงกิกเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า4แข้งของ Manchester United ที่ไม่เคยถูกเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันต่อว่าในเรื่องของฟอร์มการเล่นเลยนะครับมีใครบ้าง ซึ่งกิ๊กบอกว่ามีนักเตะประมาณ 3-4 คนด้วยกันนะครับที่ไม่เคยโดน เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของผลงานนะครับคือหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคันโตนานะครับรวมทั้งมีอีกหนึ่งคนก็คือไบอัน รอบสันมีรอยคีนมีคริสเตียโนโรนัลโดพวกเขาทั้งหมดเนี่ยมีแนวทางของตัวเองที่ทำให้ทีมเนี่ยได้รับชัยชนะ แล้วก็พวกเขาเนี่ยทำสิ่งต่างๆได้ในสนามนะฮะดังนั้นเฟอร์กี้เนี่ยจึงไม่รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะต้องทำอะไรแบบนั้นในส่วนของทางคันโตนาเนี่ยมีบางเกมที่เขาทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเขาทำประตูไม่ได้ด้วยเขาไม่ได้ขยันวิ่งเหมือนกับคาร์ลอสเตเวสหรือว่าเวลโลนี่เขาไม่ได้สร้างผลงานกระทบอะไรเลยนะครับแต่ป๋าเนี่ยก็รู้ดีครับว่าไม่ช้าก็เร็วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จัดการให้ได้อย่างแน่นอนนะครับก็คือ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมในเกมตลอด 90 นาที แต่ผลสุดท้าย ให้แต่บอลส่งมาเถอะนะครับ เดี๋ยวมันต้องมีสักนาทีนี่แหละที่ คันโตนาหรือว่าผู้เล่นเหล่านี้จัดการให้ก็ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นคริสเตียโนโรนัลโดแล้วกันนะครับ บางเกมโรนัลโดเล่นไม่ออกนะครับ แต่ทำไมป๋าเก็บ โรนัลโดไว้ในเกมต่อไปนะครับ เพราะว่าป๋าก็คิดว่าเฮ้ยนักเตะประเภทแบบนี้คือถึงแม้ว่ามันเล่นไม่ออก แต่มันก็ต้องมีบางจังหวะ จังหวะนั้นมันเป็นจังหวะสำคัญน่ะที่เขาสามารถทำประตูได้นะครับ ถึงแม้ว่า จะไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมเลี้ยงก็ไม่ผ่านอะไรประมาณนั้นนะครับ เลี้ยงติดขัดก็มี หรือว่าจ่ายบอลไม่ดีบ้าง แต่ว่าผลสุดท้ายมันต้องมีสักจังหวะที่สามารถทำประตูได้ แล้วก็ช่วยให้ทีมชนะได้นะครับนะนั่นคือสิ่งที่ไรอัน กิกหมายถึงนะครับ ก็โอเคนี่คือเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United ที่น่าสนใจนะครับ หยิบยกมาพูดถึงกันนะครับ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ